สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไบเทคบางนาครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็จะมีการจัดงาน เฟอร์นิเจอร์ Mega Sale 2025 ครับ ซึ่งก็เป็นการจัดแสดงในเรื่องของสินค้าตกแต่งภายในบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตู้เตียง หรือว่าโคมไฟรวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นทีวีโทรทัศน์ตู้เย็นรวมไปถึงเครื่องฟอกอากาศ ซึ่งแน่นอนว่าปัญหาฝุ่น PM 2.5 ขณะนี้นะครับกำลัง ก่อกวนสภาพจิตใจรวมถึงเขาเรียกอะไรนะ สภาพร่างกายของประชาชนทั่วไปด้วยเครื่องฟอกอากาศจึงมีความจำเป็นอย่างมากหรือไม่ เพราะว่าปัจจุบันเทรนด์เครื่องฟอกอากาศมาแรงมาก ขาดตลาดในหลายยี่ห้อ วันนี้เราจะมาลองเดินสำรวจกันดูนะครับ ว่าภายในงานจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ว่าแล้วก็ตามมาเลยจ้า นี่จ้าทุกคน พอเข้ามาในงานนะครับ งานก็จะจัดอยู่ที่ฮ99 ถึง 100 นะฮะ ดูดิ โอ้โห ทางเข้าหน้างาน จัดใหญ่จัดเต็มมาก งานเฟอร์นิเจอร์ Mega Sale 2025 มีสินค้ามากมายมาจัดจำหน่ายเลยนะฮะ ประชาชนก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะ เนื่องจากวันนี้ยังไม่ใช่วันหยุด ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะฮะแต่ว่าก็คือก็จะมี ประชาชนจำนวนหนึ่งก็เข้ามา เดินงานอย่างต่อเนื่อง นี่ก็จะเป็นโซนในส่วนของ เตียง นู่นโคมไฟ จะมีโคมไฟด้วย ก็คือส่วนใหญ่ภายในงานนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ไว้ใช้ตกแต่งภายในบ้านนะฮะ นี่ ประเด็นการจัดงานครั้งเนี้ยก็เหมือนกับเป็นการแบบนำสินค้าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านำมาลดราคา summer sale เลยทีเดียว ดูดิ มีป้ายลดราคาทีวีขนาด 75 นิ้ว ราคาพิเศษจากเท่าไหร่เนี่ย โอ้29,000เหลือ 21,000เอง มีราคาช่วงนาทีทองด้วย นี่ มี โปรโมชั่นแอร์ก็มี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแบบนำสินค้า มาปรับลดราคาครับ โอ้โห นี่ทีวีจอเบ้อเริ่มเลย ในส่วนของนี่โซนนี้ก็จะเป็น เครื่องซักผ้า แล้วก็นี่จะเป็นตู้เย็น นี่ ก็จะมีคนเดินเข้ามาดูงานต่อเนื่องนะฮะ อาจจะไม่ได้คึกคักมากเหมือนช่วงวันเสาร์อาทิตย์ แต่ก็ยังพอได้อยู่ดูดิคน โซนเฟอร์นิเจอร์ นี่ก็จะเป็นเตียงซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวเราค่อยเดินไปฝั่งนู้นกัน ฝั่งนี้เราเน้นเป็นเครื่อง โซนเครื่องใช้ไฟฟ้ากันก่อนโหทีวี จัดใหญ่จัดเต็มมาก นี่ แน่นอนว่า เรามางานแบบนี้เราก็ต้องมาทำข่าวนั่นแหละ นี่ทีมงานก็ ถ่ายเก็บบรรยากาศ insert กันอยู่ ส่วนเราก็จะพาทุกคนในช่องของศรีธนนชัยหรือว่าช่องน้องนนท์เนี่ยเดินดูบรรยากาศภาพรวมการจัดงาน ที่ไบเทคบางนานี่ก่อนว่า เป็นยังไง งานก็จะมีไปจนถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 68 โทษที <laughs> หลงปีหลงเดือนกันแล้ว โอ้โห เสียงเพลงดังมาก ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า แต่ก็จะพอพากันมาเดินดูนี่ ไฮไลท์ของเราเลย เครื่องฟอกอากาศ โอ้โห นี่เครื่องเล็กๆเองราคา 5-6,000 บาทเลยเหรอ นี่ฝั่งนี้ก็มีเครื่องฟอกอากาศหลายยี่ห้อเลยนะครับ โอ้โห นี่จริงปะเนี่ย ลดราคาจาก 22,000 เหลือ 4,000 เหรอ เซลล์ 17,000 เหลือ 4,000 เหรอ 16,000 เหลือ 3,000 จริงหรือเปล่าวะ <laughs> ราคามันดูไม่สมเหตุสมผลเลยอ่ะ เอออันนี้ก็พอได้อยู่ สมเหตุสมผล 4,800 ถึงเหลือ 4,300 ก็พอได้ อันนี้ตัวเล็กดี แถมไส้กรองด้วยมั้งเนี่ย โอ้โห ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อนะครับที่เข้ามานำมาจำหน่ายภายในงาน นี่ ฝั่งนี้ก็จะมีเครื่องฟอกอากาศด้วย ลดเลยสูงสุด 1,500 1,100 ลด 500 นี่ โซนนี้ก็จะเป็นโซนในส่วนของ Power Buy Power Buy ก็แน่นอนว่าขึ้นชื่อในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่แล้ว งานไม่ได้ใหญ่มากนะฮะงานมันมีแค่2หอเองก็คือ 99 กับ 100 ประชาชนก็ เดินถึงกันน่ะ นี่ภาพรวม ส่วนบูธนี้ก็จะได้รับความสนใจมากเลยคุณผู้ชม เนี่ยทุกคน ถามว่าราคาก็ใช่ย่อยนะไดสันเนี่ยแต่ว่า ก็เหมือนกับจะได้รับความสนใจจากประชาชนมากเลยนี่โดยเฉพาะอีกเครื่องฟอกอากาศอีตัว 2 ตัวนี้ ดูราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ
เป็นแบรนด์เดียวที่ไม่เหมือน แบรนด์อื่น
นี่
มีน้ำพริกแอร์ตัวนี้เป็นเรื่องของดิบตัวนี้ช่วยในเรื่อง
ส่วนนี้ก็จะเป็น
ช่วยในเรื่องของการบนลม ตัวหม้อทอดค่ะทำงานโดยการใช้พัดลม
เตารีด เครื่องรีดผ้า
เป่าความร้อนลงมา
หม้อทอดไร้น้ำมันเครื่องปั่นเครื่องรีดผ้าโอ้หลายอย่าง ส่วนใหญ่ประเภทสินค้าที่นำมา จำหน่ายภายในงานนี้นะครับก็จะติดป้ายลดราคาถ้าส่วนใหญ่เลย ลดสูงสุดนี่เขาบอกว่า 70% เลยนะ อ๋อนี่ไง งานนี้มันมีในส่วนของมาตรการรัฐด้วย มาตรการช็อป ลดหย่อนภาษีหรือคือ Easy e-Receipt ชอบเพื่อลดหย่อนภาษี 30,000 บาท มันสามารถเอามาใช้ ในการซื้อสินค้าภายในงานได้ด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นการแบบ กระตุ้นให้ประชาชนออกมา จับจ่าย ในช่วงนี้มากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ โซนแอร์เนาะ โอ้นี่เครื่องฟอกอากาศใหญ่เลย ส่วนใหญ่เซลล์จากการที่ได้สอบถาม เซลล์ขายของเซลล์ขายเครื่องฟอกอากาศเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะเขาก็บอกว่า สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยที่มันมีฝุ่น PM 2.5 แรงๆเนี่ยทำให้เครื่องฟอกอากาศได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างมากเลย ส่งผลให้ เครื่องฟอกอากาศเนี่ยขาดตลาดในหลายๆแบรนด์ นำเข้าจากต่างประเทศไม่ทัน ก็มี ก็ต้องรอใครที่จะซื้อเครื่องฟอกอากาศตอนนี้ แน่ <laughs> นอนว่าราคาไม่ใช่เล่นๆนะครับแม้จะปรับเป็น ลดราคาอย่างนี้แต่ว่า ราคาก็ยังสูงอยู่ในส่วนของไส้กรองด้วยใครที่จะเปลี่ยนก็ ให้ตรวจสอบหลายๆแบรนด์แล้วก็ดูในเรื่องของราคาเปรียบเทียบกันความคุ้มค่าอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่แค่เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวนะก็จะมีโซฟา ก็เยอะ แต่โซฟากับเตียงนี่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมี จัดโปรเนาะหรือมีวะ นี่ โคมไฟสวยเลย โหอลังการมาก ให้คิดราคานี่พวงหนึ่งนี่น่าจะหลายแสนเดี๋ยวน่าดูอยู่นะ <laughs> โอ้ นี่ ส่วนใหญ่โซนนี้ก็จะเป็นโซนของเตียง เตียงนอน หลายยี่ห้อหลายแบรนด์มาก ว้าว ทุกคนดูโซนนี้ ถ้ามี เพลงเพราะๆมี เครื่องดื่มเย็นๆนะ <laughs> ยาวยาว อ๋ออันนี้ก็จะ เป็นในส่วนของโต๊ะและโต๊ะเครื่องประดับเครื่องใช้ต่างๆภายในบ้านโอ้มีเพลงด้วยไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า งานแฟร์หรือว่างานเอ็กโปส่วนใหญ่ก็จะมีสินค้ามาจัดแสดงหลากหลายรายการแหละแต่ที่เป็นงานวันนี้ก็จะเน้นหนักไปที่เครื่องใช้ภายในบ้านเครื่องตกแต่งบ้าน นี่มีกระเป๋ามาจำหน่ายด้วย มากันได้นะฮะงาน จะมีไปจนถึงวันที่2 กุมภาพันธ์ ที่ไบเทคบางนาแน่นอนว่าตอนนี้ก็ รัฐบาลก็ให้ขึ้นรถไฟฟ้าฟรี7 วันรถไฟฟ้าก็ถึงเลยสายสีเขียวไบเทคบางนาหากใครที่ อยากจะมาเที่ยวในช่วงวันหยุดที่จะถึงนี้วันที่1ที่2ก็นั่งรถไฟฟ้ามาได้นะใครที่อยู่กรุงเทพมหานคร จะสังเกตว่าโซนตู้เตียงโต๊ะเนี่ยจะไม่มี โอ้นี่เป็นตู้ปลาด้วย โซนของตู้เตียงโต๊ะเนี่ยจะไม่มีป้ายที่ติด โปรโมชั่นลดราคาเท่าไหร่นะส่วน สินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย 80 แทบจะ 80% น่ะมีการติดป้ายลดราคาสินค้า น่าจะเป็นช่วงเซลล์นะให้แบบประชาชนสร้างแรงจูงใจให้กับประชาชนเดินทางเข้ามาร่วมงานแล้วก็มาเลือกซื้อ สินค้ากันให้มากขึ้นนะเนาะนี่เราเดินวนกันจะสุดงานแล้วงานไม่ใหญ่มาก มีแค่ 2 ล็อกแต่มันก็ถือว่ากว้างอยู่เหมือนกันนี่มีเครื่องกรองน้ำด้วยสำหรับใครที่ดูอยู่ เป็นสายตกแต่งบ้านก็มาเดินร่วมงานนี้ได้นะฮะ นี่เราเดินวนมาที่เดิมแล้ว <laughs> งานก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับหลังจากที่ได้เดินชมงานเฟอร์นิเจอร์ Mega Sale 2025 ที่ไบเทคบางนาแล้วนะครับบรรยากาศก็เรื่อยๆเนาะมีประชาชนมีพ่อบ้านแม่บ้านเดินทางเข้ามาเลือกชมเลือกซื้อสินค้ากันอย่างต่อเนื่องเลยงานก็จะมีไปจนถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 นี้นะครับใครที่สนใจก็สามารถเดินเข้ามาเที่ยวงานได้เดินทางเข้ามาเที่ยวงานได้ส่วนใครที่รับชมมาจนถึงณเวลานี้นะครับหากชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะมีการรีวิวในเรื่องของอะไรก็รอติดตามกันได้นะครับส่วนวันนี้ก็ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยแล้วกันครับ